สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับวันนี้ครับ สัมผัสสัมผัสมือพิเศษพี่น้องครับ หลายคนที่ เขาชอบมากเลย หลายคนคอมเมนต์มาชอบมาก ชอบอาจารย์มือกีตาร์ครับโซโล่เพลงบุษบาท่านว่า มาพบกับอาจารย์พลครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อาจารย์พลครับปาดอันนี้คือ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี มันประทับใจแฮง
โอ้ย ขอบคุณครับผม
เขาเขาชอบแบบลายกีตาร์ไหมว่า
ขอบคุณ ครับผม
เล่นสายใจแห้งว่าซั่นว่าเพลงเพลงบุษบา
ครับ โอ้ ครับ
อ่า อาจารย์พลนะครับ อันนี้คือเป็นกีตาร์มือหนึ่งของของสาวน้อยครับ
แม่นครับ
ได้ เขาเรียกว่าหยังก็ ดี เอ็น เอ ของพ่อพ่อหวังมาเต็มๆนะฮะลายพิณนี่มาเต็มพี่น้องครับ
พ่อหวัง พ่อหวัง
ว่ามัน ว่ามันเอาทุกความของแท้ดีครับโอ้ยเก่งครับ
เอามา เอามันต้องเอา signature เราต้องถอดแบบเบิดแต่แต่แต่ว่าแกะมาปานนี้ก็ยังบ่
เก่งเก่งอีหลี
บ่เบิดเดะเพราะว่าของแกเล่นมันลึกกว่านี้อีก
โอ้ แม่นบ่
แม่นครับ
ป้าดแต่ว่าเก่งครับอ้ายยอมรับเลยสุดยอด น้องพลของเรานะครับ
ครับผม
เป็นคนที่ น่าน่าจะฟังเพลงได้ คราวเดียวแกะได้เลย
แม่นครับ ก็ก็บ่ใช่ว่าคราวเดียว
เอิ้น
แต่ว่าถ้า เพลง เพลงที่มาในมื้อมื้อนั้นแล้วสิเล่นมื้อนั้น แต่ว่าก็ขอเวลาใช้อยู่กับเพลงประมาณจักชั่วโมงสองชั่วโมงนี่นะครับ ขอใช้เวลากับมันก่อนนะครับ
อ๋อ
จักสองชั่วโมงก็ได้เลยครับ
อืมแสดงว่า เพิ่นมีเส้นครับ คนมีเส้นแล้วก็มีหู หูที่ที่ค่อนข้างจะดี
แม่น
ในการในการรับรับเสียงแล้วก็ฟังฟังเม็ดเพลงต่างๆ
ครับ ก็มัน
แล้วก็
มันต้องเอาทุกเม็ดอีหลีแหมครับ
แม่น
แต่ว่าก็ขอ ต้องขอใช้เวลากับมันแหน่จัก
เออ
ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ประมาณนั้น
ครับ พี่น้องเพิ่นประทับใจนะครับ
โอ้ ครับ
ประทับใจกับ ผมผมก็บ่น่าเชื่อได้ว่าเด็กน้อยอายุ เท่าใดก็
ปีนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปีสามารถมาเป็นกีตาร์มือหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับถือว่าเก่งในพี่น้อง อ่า พี่น้องหลายคนเห็นความสามารถ ปีนี้พี่น้องได้ย่องว่าดนตรีสาวน้อยแน่นมาก
โอ้ ขอบคุณครับผม
อ่า ปีนี้แน่นแน่นขึ้น
ครับผม
แน่นขึ้นกว่าทุกปีนะครับกับบ่รู้มัน แต่ว่าปีนี้ที่เด่นๆเลยก็คือเครื่องเป่า
แม่นครับ ปีนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์เครื่องเป่าอีกอีกอีกผู้หนึ่งที่มาใหม่นะครับ
แม่นครับ อะ
ปีนี้ก็คือ
เครื่องเป่าแน่นอีหลีครับปีนี้ครับ
แมนประทับใจนะครับ
เป่าก็คือครบเลยครับปีนี้
แล้วก็มีมีกีตาร์อีกผู้หนึ่งเนาะมาซอย
ครับมีมือกีตาร์อาจารย์ออมครับผู้ช่วย
อาจารย์เอ่ออาจารย์โสมมาซอย
อาจารย์นั่งกินนำกันนะครับผม
อ่านะครับกะ นี่ก็ก็ถือว่าอาจารย์พลนี่บ่ธรรมดาพี่น้องครับ ก็คือตอนตะเกาอยู่อันเป็นคนทางไหนก็คือ
คนอุบลครับ
คนอุบลพี่น้องอำเภอหยัง
อุบลครับ อำ อยู่อำเภอนาจะหลวยครับ
อำเภอน่าจะรวยพี่น้องครับ
ครับผม
เออตะเกาก็เป็นอัน
ก็เล่นนำลำซิ่งธรรมดา
เห็นลำซิ่ง
เล่นลำซิ่งกับเล่นในร้านเนี่ยครับ แต่กี้
เป็นร้านอาหาร
แม่นครับ เล่นนำร้านอาหารครับ
แล้วปกติเรารู้จักรู้จักตัวโน้ตบ่หรือหรืออันนี้บ่
ก็เรียน ก็เรียนมาแหน่อยู่ครับ เพราะว่าคราวเรียนมัธยมอยู่โรงเรียนน่ะ ผมสิมีครูดนตรีที่แบบว่าแกจะ แกจะสอนนะ แล้วแต่คนว่าสิจั่ง สิเอาบ่เอานะ ใจเอาบ่เอานี่ แต่ว่าทางนี้ก็สนใจด้านดนตรีอยู่แล้ว
อ๋อ อาๆ
บัดนี้ก็มีความสนใจในการเล่นดนตรีก็เลยอยากเล่น อยาก อยากให้มันได้เลยซะ ก็ได้เรียนโน้ต ก็เรียนนำแกแหน่อยู่ครับ
อืม
เรียนก็บ่ได้ว่าสิเอาวิชามาหลายพอปานนั้น ก็เอาพอความเข้าใจนะครับ
อืม
นะครับ แต่ว่าก็หลังจากจบ ม. หก ไปก็บ่ได้เล่นโน้ตเลยครับ เพราะว่าลำซิ่งมันเล่นฟรีสไตล์แหมครับครับ
อาๆๆแม่นๆๆๆ
มันเล่นบ่ได้หลาย แต่ว่าบัดนี้มาอยู่วงใหญ่ก็เลยได้กลับมารื้อฟื้น <laughs> รื้อฟื้นความทรงจำเลยครับบัดนี้
อืม
ได้กลับมารื้อฟื้น
เออๆๆ
ได้กลับมานั่งนับเอาทีละเม็ดทีละเม็ดก็ได้ความรู้ ก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์ทุกคนในวงนี่ล่ะครับ
อา
พ่อทินแหน่ อาจารย์เก้อแหน่
เออ
อาจารย์ อั่น ฟิวแหน่ก็เนี่ยครับผม
เออ
ก็ได้มารื้อฟื้นความจำก็ได้เอากลับ ก็เก็บคำแนะนำของเพิ่นมาแก้ไขของมา ก็มาเบิ่งว่าจุดบกพร่องเจ้าของมันตัวใดตัวใดแหน่นะครับ
เออ
ก็เลยต้องมาทำการบ้านเพิ่มนำแหน่ครับ ครับ
อืมถือว่าปีนี้บ่ธรรมดาก็ก็ผ่านลุล่วงไปโดยได้โดยดีครับก็คือยืนพื้นเลย
ทำได้ด้วยดีครับ เยือนพื้นเลยครับ
ยืนพื้นเลยมือหนึ่งเลยปีนี้ครับก็ถือว่าโอ้บ่มันบ่แม่นเรื่องไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้เดะ
ครับ
การที่มายืนพื้นมือหนึ่งแล้วยืนทั้งคืนแล้วก็ต้องเล่นเพลงโซโลทุกคนเดียวทั้งคืนจั่งซี้
แม่นครับ เพราะมัน
ถือว่าหนัก
ครับ
หนักหนักแรงต้องต้องมีฝีมือจักหน่อยเพราะว่าเครื่องสายกับคีย์บอร์ดนี่เป็นเป็นอิหยังที่มันยากแหม
แม่นครับ เป็น เขา เขา เขามันเป็นตัวเมโลดีอยู่แล้วครับ
เป็นใช่แล้วมันมันยากมากคือผมผมขอมาสัมผัสนี่ด้วยความที่ผมเพิ่งหัดจริงจังสองปีคือยังมานี่รู้เลยว่ามันยากแรง
มันมัน แม่นยากอีหลีครับ ยากอีหลีครับ นี่ผมกำลัง นี่ แต่ว่าช่วงปีว่างหั้นนี่ก็บ่ปานใด เพราะว่ายังมีพ่อหวังมายืนช่วย แต่ว่าช่วงกลางกลางเทอมนี่หลังจากแบบว่าพ่อหวังแกลาไปนี่ก็ โอ้ ผมต้องทำการบ้านหนักบักคักเลย
อ่า
รู้เลยว่า เอ้อ ต้องทำการบ้าน ณ ตอนนั้นเลย
อ่า
ผมก็ได้ศึกษา ศึกษาแหน่ก็ โอ้ ส่ำสิได้ก็โดน <chuckles> ผมบ่อยากสิเว้าอะ
อ่า
มันก็สมบุกสมบันอยู่อะครับผม เพราะว่าช่วงที่ว่าพ่อหวังลงไปนี่เฮ็ดงานหนักอีหลี
เออ อืม
ทำงานหนักอีหลี
แม่นแม่น
แม่นครับ บัดนี้ผม ปีนี้ผมก็เลยจริงจังบักคักเลย ผมมา ผมจริงจังบักคักเลยอะอีหลี
อืม
ครับผม ผมมาจริงจังอยู่กับกีตาร์เลยแหละ
ก็
แบบ
แม่น
บ่ไปไสเลยแหละ
คือเอาอยู่นั่นล่ะ
เอาอยู่หั้นล่ะ เก็บทุกเม็ดอยู่หั้นล่ะ ก็ฟังฟังอยู่หั้นล่ะครับ เบิ่งโน้ตควบคู่ไปนำนะครับ
อ่าโอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้อันนี้คือบ่ผมผมเห็นการเปลี่ยนแปลงมาอันนี้คือคนที่เขาพัฒนาจริงๆนะครับคนที่เพิ่นเพิ่นพัฒนาจากจากมามือแรกมือแรกที่พี่น้องเห็นเนาะตอนที่มาตอนนั้นมาใหม่ๆตอนนั้น
แม่นครับมาใหม่ใหม่ครับ
อ่ายังยังมาใหม่ๆแล้วปีนี้ก็คือ จนได้มาเป็นตัวหลัก
ก็ปีนั้นยังติดเล่นอยู่ครับมาปีแรก ติดเล่น
เออ
ยังติดเล่นอยู่
คือปีนี้คือจริงจังขึ้น แล้วก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
จริงจังขึ้นครับ
เป็นตัวหลักขึ้น แล้วก็คุม ก็หน้าเวทีที่พี่น้องได้ยินเสียงกีตาร์หลายๆนี่คือนี่ครับ คนนี้เลยอาจารย์พลนะฮะ นี่ แล้วก็เพลงใหม่ๆมา คือแกะเร็วแฮง
ครับ
แล้วก็ดูโน้ตควบคู่กันไปก็
แม่นครับ
มันก็สิเร็วขึ้นแม่นบ่
แม่น มัน มัน แม่นครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ คนอื่นสิแกะเพลงอยู่จั่งใดผมบ่รู้ แต่ว่าที่ผมแกะ ถ้าผมฟังเพลงไปนำ ก็เบิ่งโน้ตควบคู่ไปนำ อันนี้สิเฮ็ดให้ผมแกะเพลงได้เร็วขึ้นครับ
เอ่อ เอ่อ
แต่ว่าอันดับแรกก็ต้องขอฟังก่อนจักรอบหรือบ่ก็สองรอบนะครับ
อ่าๆแม่นๆถูกต้อง
ต้องฟังก่อน ต้องทำความเข้าใจก่อนครับ
อันนี้ อันนี้คือถูกต้องครับ ดนตรีบ่แม่นว่า
บ่แม่นว่าสิเล่นได้เลย
มันจะมีแม่นมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เล่นได้เลย
แม่นครับ
อันนั้นก็คือคนสมัยก่อนเดะ
แม่น เปิด แม่นครับคนสมัยก่อนเขาเฟิร์ส
ผู้เฒ่าสมัยก่อน
เขาเฟิร์สเก่งอยู่แล้วเฟิร์สโน้ตเก่ง
อ่าเขาเรียกว่าการ first note
แม่นครับ
การ first note ที่ก็คือการเห็นโน้ตปุ๊บเล่นได้เลย
เล่นได้เลย แม่นครับ
อ่าแล้วก็เล่นได้แบบจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็บ่รู้แต่ว่าแนวทางในการเล่นเขาน่าจะดูออกไปแล้ว
คนสมัย แม่นครับ เขาน่าจะรู้
อ่าถ้าคนเบิ่งโน้ตเป็นเดะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ
แม่นครับ
แต่ถ้าแบบของเราคือจั่งผมคือเรื่องจั่งอาจารย์พลนี่ก็ก็สิเบิ่งแนเบิ่งแนวทางซะก่อน
ต้องแม่นครับ
แล้วไปฟังเพลง
ต้องเบิ่งแนวทาง ต้องฟังก่อนครับ
แม่นครับ จั่งสิสามารถแบบเข้ามาเล่นเป็นเพลงได้
แม่นครับ
ถ้าซุมื้อนี่ผมก็ยังว่าผมผมยังหลุยหลายเดะหลายเดะยังยังหลุดเยอะมากเลยนะ ตัวตัวของอ้ายเองนะ
ของของผมก็ยังมีหลุดแหน่อยู่ครับ
เพราะว่าเราเราบ่แม่นอ้ายบ่แม่นสายเมโลดี้มาแต่ใด เพราะว่าผมของอ้ายมันสายเครื่องเป่ามาก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดไปเรื่อยๆ พัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ นี่คือวิสัยทัศน์ที่เรามาเล่นดนตรีอยู่นี่หม้องนี้เป็นสนามฝึกที่ดี
แม่นครับ
ที่แรกว่าสิมาเอาสนามฝึก แต่มันมาดังไหม มันก็เลยมาดังไหม
แม่นครับคือคือกันผม
ดังเพราะองค์หญิงเลยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันกดดันเจ้าของ
แม่นครับ
ทำให้เราต้องต้องเก่งขึ้นภายในพริบตาอย่างนี้นะ
มันต้องผลักดันเจ้าของแหมครับ มัน มันต้องได้ผลักเจ้าของขึ้นแหมครับ
<coughs> แม่นโคตรกดดันพี่น้อง
ผมก็เลยก็เลย ผมก็เลยรู้ตัวว่าปีนี้อะ ปีนี้ก็คือมันบ่มีพ่อหวัง ก็เลยเจ้า ก็เลยรู้ตัวว่าเจ้าของต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเก่า ต้องเฮ็ดการบ้านหนักขึ้นกว่าเก่า
แม่น สุดยอดเลยน้องครับ
ครับ
อันนี้คือโฉมหน้ามือกีตาร์ที่พี่น้องหลายคนถามหาครับ
ครับผม
โซโล่เพลงบุษบา เขาว่าประทับใจแฮงอ่าฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับอ่าขอบคุณอาจารย์พลครับที่ให้ครับวันนี้เอาพัอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผม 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 ขอบคุณคร บ